สวัสดีครับผม ครับวันนี้ริมรางเดอะซีรี่นะครับ ก็ มาเจอกันแล้วนะครับ วันนี้จะพาไปที่วันนี้เราเดินทางไกลนะครับ จะไปที่อำเภอท่าตะเกียบนะครับ ผม วันนี้มากับพี่ชายนะครับ ครับผม วันนี้ แต่ยังไม่บอกนะครับ ว่าจะไปทำอะไรนะวันนี้ <laughs> อุบไว้ก่อนนะครับผม คนด้านหลัง ทักทาย ท่านผู้ชมนะครับ
นะครับ
FC
มากับกำนันครับ
<laughs> นะครับ
วันนี้กำนันคุมงานครับวันนี้
ครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่งานเลยกันแล้วกันนะครับ ผมแต่ยังไม่บอกว่าจะไปทำอะไรกันนะครับ อันนี้แค่ บอกไว้เฉยว่าจะไปไหนนะครับผม
เบื้องหน้าพระเอกพ่อบอก
โอเคครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณบรรยากาศนะครับ ริมทางนะครับผมนะครับ ซึ่งเราจะเดินทางไปที่อำเภอท่าตะเกียบนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเขื่อนทับประดู่นะครับ อยู่ที่อำเภอวัฒนานครนะครับ เส้นทาง ผ่านนะครับ จุดหมายปลายทางเราก็จะอยู่ที่อำเภอท่าตะเกียบนะครับ ครับเราก็ได้เข้ามาทางเข้า ที่จะไปสู่อำเภอท่าตะเกียบแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเรามากัน3คนนะครับผมนะครับ เป็นภาพบรรยากาศช่วงเช้านะครับผมนะครับเวลาประมาณ6โมงกว่านะครับสองข้างทางก็จะมีป่าสวนยางพารานะครับ สองข้างทางเลยนะครับผม นะครับ วันนี้เราจะพาเฉลยเลยก็แล้วกันนะครับ วันนี้เราจะพาเจ้าบ่าวนะครับ ไปแต่งงานนะครับไปสู่ขอนะครับ สาวที่อำเภอท่าตะเกียบนะครับผมวันนี้ก็ออกแต่เช้าเลยเนาะนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับผมนะครับ ครับผมรอบๆสองข้างทางก็ เป็นภาพบรรยากาศ มีป่า สวนยางแล้วก็จะมีปนกับป่าอ้อยนะครับ ผมไปนะครับเขาเรียกว่าไร่อ้อยนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศช่วงที่ ก่อนถึงงานนะครับ ให้ดูกันนะครับผม ครับ เราได้มาเจอช้างป่านะครับ ในช่วงระหว่างทางที่เรา จะไปงานแต่งเจ้าสาวนะครับผมนะครับ ช้างตัวใหญ่มากนะครับ เหมือนกับว่ามันกำลังดักกินอ้อยอยู่นะครับผมเหมือนกับขอกินอ้อยกับรถอ้อยอะครับผมนะครับ ก็ต้อง รอให้ ช้าง ลงไปก่อนนะครับ เราถึงจะผ่านได้นะครับ
แม่งหลังรถเท่ๆเลยว่ากิง ไปดิ พุ่ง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  พุ่งไปเลย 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 ไปเลย
โอ้อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
แล้วกินแล้ว
ดันรถกู
ยัง
โอ้
โอ้ย อุปสรรคอุปสรรค
โอ้ รถยง
ครับ ก็เมื่อกี้นี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นช็อตที่ไม่คาดคิดนะครับผมช้างป่าได้ลงมานะครับ ดักรถอ้อยกินอ้อยนะครับผมนะครับ แล้วก็ได้ ทำลายรถของเจ้าบ่าวนะครับก็นิดหน่อยนะครับ บุบหน่อยนึงนะครับผมก็ถือว่า รอดได้มาอย่างหวุดหวิดนะครับ ที่เมื่อสักครู่นี้ผมถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูเมื่อกี้นี้นะครับผม พี่เขาบอกว่า ยังไงวันนี้ต้องไปให้ถึงงานนะครับผม โอเคครับผม ครับก็มาถึงทางเข้างานแล้วนะครับผมนะครับ ก็เป็นสวนยางทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าสาวนี่เป็นเจ้าของสวนยางพันไร่เลยก็ว่าได้นะครับผม นะครับ พี่ชายผม เขาบอกว่า ยังไงต้องไปให้ถึงนะครับ วันนี้เพื่องานมงคลที่ดีสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้เราผ่านเรื่องร้ายๆมาแล้วนะครับผมนะครับ ก็ต้องมีอุปสรรคบ้างครับ การไปแต่งงานนะครับ วันนี้นะครับ แต่พี่จะบอกว่ายังไง ต้องไปให้ได้นะครับผมนะครับ ใจเกินร้อยอยู่แล้วนะครับผมนะครับ ทางลำบากแค่ไหน พี่ก็ไปได้นะครับ พี่เขาว่ามาอย่างนั้นนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเลยครับผม นี่เป็นบริเวณ งานแต่งนะครับ ของพี่เก่งนะครับผม ของรุ่นพี่นะครับผมที่อำเภอท่าตะเกียบนะครับ กว่าจะมาถึงนะครับ เจอช้าง บีบรถเมื่อกี้นี้นะครับ ตอนระหว่างทางที่จะมานะครับ ครับผม ก็อยู่บริเวณหุบเขานะครับ กลางสวนยางนะครับผม สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่บริเวณ งานแต่ง พี่ชายนะครับผมที่อำเภอท่าตะเกียบนะครับ ในรอบๆงานนะครับผม ก็จะเป็นรูปป่ายางนะครับ มีบ้านอยู่หลังเดียวนะครับผม ก่อนจะเข้ามาที่งานนี่โอ้โหเจอช้าง1-2ตัวนะครับ ตัวที่2นี่จะเอารถคว่ำเลยนะครับ <laughs> โอเคครับผม
คุณแล้วล่องคุณแล้วไปหาบ้านเขาแล้วคุณล่อง
ปัจจัยนะกรวดน้ำรับพรอุทิศส่วนกุศลโดยพร้อมเพรียงกัน
บ้านแต่ปีละแม่ ปีแล้วโค้งของคุณเลย
ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง
คนละตั้งคนละเขาโค้งคุณเลย
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
นั่นน่ะคุณเลย
จันโท
ไล่ปันลำกงงามนั่นเมียนเมียนพอเจ้าแล้วเกิดชาติต่อหลังสูงเงียนลุงเงียนป่าหลังอาบพวงนี้เหนาลอยอ่อนสู่แก่งคองมุ่งกับเบื้องดินขอ มีหอเย็นพร้อมผากลงมาอาบ
ก็ตอนนี้อยู่บริเวณ
บิดามารดาคุณน้ำนม
หน้างานแล้วนะครับผม
เก็บไว้ก่อนให้ผูกแขนก่อนครับ
ก็กำลังทำพิธีผูกแขนนะครับ
ครับ
รอบงานนะครับ
อ้าวเชิญครับ
ใจหังของไอ้บอกช้ำย้อนไอ้คำ
โอ้โอ้ละนอ กันสั้นเอาสิได้พ่อกันบ่โสดกระดอกกระเดีย มีคนโสดไหมคะอยู่ที่นี่มีคนโสดไหมเอ่ย
นี่เครื่องกรีดยางครับ อันนี้เป็นแบบยางไม่เรียบนะครับ อันนี้แบบยางเรียบ ครับก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะครับผม ก็เป็นมางานแต่งพี่ชายนะครับ บรรยากาศช่วงท้ายๆนะครับผมก็ยังไง คงจะเจอกันคลิปหน้าเนาะนะครับสำหรับ คลิปนี้สวัสดีครับผม